ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดเราต้องมีความสุข ใช่แล้วเล่นเกมเพื่อความสุขอย่าคิดมาก เก็บไม่ได้ของเต็ม เห็นไหม เมื่อกี้ใส่เข้าไปแล้วนี่ เคขาดแผ่นนี้บุกสองกับ โอเคโอเค ผลไม้ร้อนๆยังมีอีกเยอะเลย โอเคทีนี้ก็ เหลือแค่ ตอนนี้ ไปถามคนอื่นตัวถามจอนจอนอยากได้อะไรจอน จอนฉันเอาของมาขายก่อนจอน เอาคิด ไม่ได้ไม่ได้ เอาหนังกบกับหิน ตอนนี้วิ่งวับกระจายวิเสื้อ แล้วก็เอาเอาอึกายกระดูไป ฉันยกให้เอากระดูกไปด้วย ยังคิดว่ายังไม่ต้องใช้ โอเคได้ครึ่งหนึ่งก็ดี ดิ้งดีจากแมลง อ๋อเงินจากแมลงอะไรอย่างงี้ ลืมถามเลย ต้องการให้ช่วยอะไรไหม เฮ้ย ร้ายนั่นเรา ซื้อของฉันไป ราคานี้ป่ะเนี่ย แล้วจะขายคืน ต้องซื้อใจ เอาไปก็ได้ ไม่ได้อย่างนี้จอน โอเค เสื้อ ลายสปีดอะ เอาหันผิดไม่ใช่ดิ โอเค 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 ต้องการแท่งดีบุอีกอันเดียว ก็จะได้ตะปูสองอัน หย่อนกล้วยเล่งแล้ว <laughs> อืม เวลา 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 โอเค ย้ายพื้นที่ ย้ายพื้นที่ เคลียร์ทาง เคลียร์ทาง อันนี้จะเป็นหน้าลาน โอเค โอ้ย เก็บยากอ่ะ แล้วก็ทำตะปูสองอัน ได้สิบหกดอก เรียบร้อย ยังไงคุณเฟล มีงานอะไรช่วยไหม อยากกินสับปะรดจัง เดี๋ยวหาให้ ว่าแต่จะหาสับปะรดจากไหน ผลไม้เขตร้อนชื้น เรียบร้อย เอาละ เรียบร้อย วิกดผิด เอาละ ผลไม้ ร้อนชื้น เอ่อ ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นที่ไหน